และทุกคนมีความเชื่อมืออยู่ไหนมืออยู่ไหน
มืออยู่ตรงแขน
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
นิ้ว
มันเหนื่อยจะร้องมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแส
เฮ้ยไปยืนนู้นดิ
ง เดินมา
จ้า
โค้ง
เฮ้ย
ไปนู่นดิ
ตายทางที่
เฮ้ยไปปั่นตรงนั้น
ของใครไม่รู้
เดินต่อได้ไหมจะเดินต่อไป
ของกูเองอะ
เฮ้ยมีชัดเลย็
เย นกินได้
ไอ้อ่านมึงไม่เล่นกีตาร์แล้ว
แต่ จอง
แล้วแล้วแล้วไว้อะมือเบสอะ
ฉันเชื่อในสิ่งสิ่งนี้ ถึงมันจะเป็นอะไรที่ผิด
เฮ้ยกระโดดดิกระโดดดิกระโดดลงมา
แต่ฉันเองที่ร้องตามชีวิตต้องเดินตามหาความฝัน
เออไว้เอาดิ อะไรดีเอาแล้ว
อ่า
โอบล้มทุกทางก็
ลงมองลงมอง
ได้ แต่ใจอยู่ใจมันต้องไป ไม่ถึง เย้
โดนที่ลึกขาจ้าใส่ทุกคน อันนี้หลายตีนนะเนี่ยหลายตีนนะเนี่ยหลายตีนนะเนี่ย
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มัน
ตัวหัวแตก
ยังดาวยังดาวอยู่เฮ้ยเอาเตะ
หลุดเลือน
เอ้ยไอ้อ้วน
ฉันเดินต่อก็คือมะม่วงหนึ่งชิ้น
พี่บอกได้เลย
เธอในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องกิน ต้องเคี้ยวมันจนกว่าละเอียดแล้วค่อยกินทีละนิด แม้มันจะเป็นอะไรที่ผิดแต่ฉันเองที่ต้องกิน
มือจะตกมือจะตก พี่ตัวเอ้ยพี่พี่หยอดเลยหยอดเลย
ชีวิตมันต้องกินมาม่วงหนึ่งลูก ไปพอละเดี๋ยวละ